สวัสดีครับ มื้อนี้ ยามเช้าๆครับ มาพ้อกับบ่าวแดนอีสานใต้ครับ มื้อนี้บ่าวแดนมีเมนู บ้านๆเฮาครับ บ่าวแดนใด บอนมากครับ บอนแกงครับพี่น้อง บ่าวแดนสิ มาแกงให้พี่น้อง ได้ชิมได้เบิ่งว่า แกงบอนทางอีสานใต้ทางบ่าวแดน สิมี สูตรใดที่พี่น้อง บ่ทันฮู้บ่าวแดนก็สิเฮ็ดให้พี่น้องได้เบิ่ง บอนนี่ก็เป็นบอนแกงเลยครับ บอนมันสิมีหลายประเภท แต่บอนนี่เป็นบอนแกงบอนหวาน แต่บ่าวแดนสิเอาไป ปอก เส้นใยออกก่อนครับพี่น้อง วัตถุดิบอุปกรณ์ของบ่าวแดนก็สิมี เนื้อหมูครับสี่ขีดเนื้อหมูสามชั้นครับบ่าวแดนจะใส่หมูสามชั้น ใบหยานั่ง ข้าวเบื่อ ถ้าแม่นทางภาษาไทยเขาเอิ้นว่า ข้าวสารแช่น้ำครับเอาไว้ประมาณ เจ็ดแปด ชั่วโมงเลยครับพี่น้อง น้ำปลาร้า เกลือ ผงนัว บักพริกครับ ผัก ขาเห่า หรือผักชะอม ผักอีตูครับ เดี๋ยวให้ บ่าวแดน ไปปอกเส้นใย บอนออกก่อนครับพี่น้อง คอยติดตามเบิ่งครับ วิธีการปอก บอนเท่ากับปอกแบบนี้เลยครับพี่น้อง
กลิ่นมีความเครื่องเทศครับความแบบอินเดียอินเดียอย่าง
แบบนี้ครับ
เหรอ
อาบังสะอื้นจริงๆครับ
มันไม่เหมือนเมื่อกี้
ผมว่าอาหารอันนี้อร่อยมากเลยนะครับหลังจากที่ดม
เอาเส้นใยออกครับ
รู้แล้วอร่อยแล้วนะ
รู้ว่าอร่อยแน่นอนครับ
อ่ะงั้นอย่ากินละพอ
กินสิรู้ว่าอร่อยจริงไหมอย่างที่ดมเอาไว้
มีความเหมือนหมกไก่
นี่เส้นใยครับ
กินแล้วนะ
เส้นใยตัวนี้เฮาสิบ่เอาครับ
อืมเป็นไงคะ
เครื่องเทศอาบังมาก่อนเลยอันต่อไปอันไหนดีพี่สิ
เราไปข้าวบ้างดีกว่า ตัวนี้ชื่อว่าข้าวผัดแมวร้องไห้
แล้วที่เด็ดคือเห็นผักที่เขาเรียงมานะคุณผู้ชม
หลายพันมาก
โอ้ ผักเยอะมากนะฮะชี้ผักอันเนี้ยขออนุญาตชี้นะฮะอันเนี้ยอันเนี้ยอะไรอ่ะอาตุย
อันนี้เรียกลูกจิ๋
เสร็จแล้วครับ
ของคนทางตอนใต้ลูก
เดี๋ยวบ่าวแดนจะเอาไป
มัน
ต้ม
เหลือง
ก่อนครับ
ขอบคุณครับ
ตอนนี้ทำให้คิดถึงคุณยายเลยครับเด็กๆคุณยายทำให้กินครับ
ขั้นตอนแรก เฮาก็สิเอา บอนไปต้มให้เปื่อยก่อนครับ ให้บอนเปื่อยก่อน บ่าวเดนก็สิไปปั้นน้ำ ยานางกับข้าวเบื่อครับ บ่าวเดนตำยานางนะครับพี่น้อง อ่ะก็ติดตามเบิ่งว่า ยานางของบ่าวเดน จะออกมาหน้าตาเป็นแบบไหน บ่าวเดนสิตำพริกก่อนครับ ใส่ เกลือไปนำครับ อ่าเสร็จแล้วครับ พริกที่เราตำ เราก็ใส่ลงไปก่อนครับพี่น้อง ใส่ลงไปก่อน ใส่ เนื้อหมูสามชั้นลงไปก่อนครับพี่น้อง คนให้เข้ากันก่อน ให้ เนื้อหมูสุก เฮาก็สิใส่ บอนลงไปตามหลังครับพี่น้อง เมื่อสุกแล้วเฮาก็ใส่เกลือลงไป น้ำปลาร้าครับพี่น้อง น้ำปลาร้าก็สิเบิดแล้ว อ่ะเบิดเลยครับ ผงนัวครับ ผงนัวจักหน่อย บอนลงไปครับพี่น้อง เดี๋ยวให้คนให้เข้ากันก่อนครับ เดี๋ยวให้น้ำเดือดก่อน บ่าวแดงก็สิมาใส่ผัก ชะอม ผักขาเห่านะครับ กับผักอีตู ใส่ผักอีตูครับ ผักขา ทาไปหมด นี่มันจะกินบ่พี่น้อง